มาต่อกันด้วยเรื่องของ การออกแบบบ้านนะเกี่ยวกับฮวงจุ้ยที่ ไม่ใช่งมงายนะครับ อย่างแรกเลยครับท่านลองสังเกตดูนะครับว่า บ้าน ที่บ้านท่านน่ะมีปัญหาเรื่องของการหาทรัพย์หรือ การที่ หาแล้ว เอ๊ะทำไมมัน หมดไปด้วยความไวมาก ท่านลองดูว่า แปลนบ้านของท่านเป็นอย่างเช่นไรนะครับเป็นยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ <coughs> แปลนบ้าน ประตูต้องเป็นแบบผลักเข้า และประตูหลังต้องอยู่ในฝั่งตรงข้ามของ ประตูหน้าหมายความว่ายังไงครับ ประตูหลังก็คืออยู่ด้านเดียวกับ ประตูหน้า นะครับ ที่ ไม่ใช่อยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวา โอเคนะครับเข้าใจนะครับ ลองดูเบื้องต้นอย่างนี้ก่อน นะครับ ท่านใดสนใจอยากให้ผมลองตรวจแปลนบ้าน นะครับตรวจฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย และการ ออกแบบบ้านกับฮวงจุ้ย ไม่จำเป็นต้องเอาดวงมา ใช้ในการควบคู่กับการอ่านแปลนบ้านนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับคนละเรื่องคนละเรื่อง ฮวงจุ้ยดวง ศาสตร์อื่น ไม่เกี่ยวกันนะครับศาสตร์อื่นในที่นี้ผมคงไม่เอ่ยเดี๋ยว อาจจะต้องไปหาข้อมูลกันเองนะครับ โอเคนะครับเบื้องต้นท่านใดสนใจ พิมพ์สนใจ หรือ เป็น เม้นแบบแปลน นะครับส่งมาให้ผมดูแล้วผมจะเข้าไปตอบให้นะครับอันนี้เบื้องต้นเดี๋ยวเรามาต่อด้วย EP ข้างหน้าต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ